วันนี้ครับ ก็ได้ทำการพัก น้ำยาล้างจานที่ทำไว้เมื่อวานนะ เพื่อให้ฟองของน้ำยาล้างจาน มันยุบลง พักไว้1คืนนะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของมันเป็นยังไง นี่ครับ หลังจากที่ พักเมื่อวานฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูหน้าตา นี่ เนี่ยเข้มข้นมากครับ ดูฮะ ดูความเหนียวหนืด เหนียวมากครับ ทำเองได้ฮะง่ายๆฮะน้ำยาล้างจานครับ นี่ เหนียวหนืดเลยครับ เหมือนน้ำยาล้างจานที่เราซื้อมาจากร้านค้าเลยครับ เราจะให้ดูฮะว่า มีฟองแค่ไหน อันนี้ฮะ เดี๋ยวจุ่มลงไปเลย นี่ เดี๋ยวทดลองให้ดู ในจานนี้ ผสมน้ำหน่อยนึง เวลาเราใช้ก็ต้องผสมน้ำอยู่แล้วฮะ นี่ฮะ มาดูฟองนี่ครับ ฮะ เป็นไงครับ ใช้ได้ไหม นี่ฮะ กระจัดคราบน้ำมันกระจัดคราบอะไรได้หมดเลยครับเนี่ย สุดยอดมาก นี่ฮะ ที่ทำไว้เมื่อวานฮะเดี๋ยวมาพักไว้1คืน เพื่อให้ฟองมันยุบลงเนี่ยฟองยุบลงแล้วหน้าตามันก็ ออกมาอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติครับ ไม่ได้ผสมสีเลยนี่ฮะ เข้มข้นมากฮะ ล้างจานได้สะอาดครับ แต่จานนี้สะอาด <laughs> จานนี้สะอาดอยู่แล้วฮะ นี่ฮะ ดูครับ เวลาใช้ก็ใช้น้อยเดียวฮะ ใช้นิดเดียวฮะ ใช้นิดเดียวฮะ แล้วก็ผสมน้ำล้างจาน ได้สบายฮะ ทำเองได้ฮะ เราไม่ต้องไปหาซื้อเลยฮะ เอาไปใช้เลยครับสูตรนี้ฮะ ใครได้ดูคลิปที่เมื่อวานนะฮะทำตามนั้นเลยครับ เข้มข้นมากฮะ ดูฮะ จะมาทำการกรอกใส่นะ ใช้ได้เป็นเดือนฮะ นี่ฮะ ได้เยอะนะฮะ นี่หลายลิตรมากเลย ประมาณ 4-5-6 ลิตรได้แล้วนี่ เดี๋ยวกรอกใส่ขวดดูก็รู้ว่า ไม่ได้ใส่สีนะครับ เอาธรรมชาติเลยครับนี่ธรรมชาติของ น้ำมะนาว น้ำมะนาวน้ำมะกรูด ส่วนผสมก็มี แค่มะนาวฮะเกลือแล้วก็ หัวเชื้อ N70 นะ นี่ผมทำสูตรเข้มข้นมากเลยนะครับนี่ พอเวลาใช้ก็ เอาน้อยเดียวฮะเอานิดเดียว ฮะเอานิดเดียวฮะ แล้วก็ผสมน้ำ ล้างจาน สะอาดฮะ ทำใช้เองตลอดครับไม่เคยซื้อฮะน้ำยาล้างจานนี่ นี่ฮะ ไม่ต้องไปซื้อฮะ10 บาทได้ถุงน้อยเดียวฮะ ตามร้านค้าในห้างฮะ ซื้อ10 บาทได้น้อยเดียวฮะ เราทำเองได้เยอะกว่าฮะ ใช้ได้เป็นเดือนนะ ใช้ได้นานฮะลืมเลยดูดิฮะ เนี่ยดูฮะดูฟองดิฮะ นี่ เอานิดเดียวเองนะฮะผสมน้ำนิดเดียวเองเนี่ย เราเอามานิดเดียวอย่างนี้เราผสมน้ำ นิดเดียว ผสมน้ำน้อยหนึ่ง ใช้ล้างจานได้ สะอาด โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลย เดี๋ยวกรอกจะได้กี่ขวดนะ เนี่ย เข้มข้นไม่เข้มข้นก็ดูนะเนี่ย ธรรมชาติเลยนะครับไม่ต้องมีสีสันฮะ เพราะเราทำใช้เองครับไม่ได้ทำขาย นี่ฮะ ได้เยอะมากเลย กำจัดคราบน้ำมันอะไรฮะ ได้สุดยอดมากฮะ เนี่ยประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปซื้อฮะ ทำเองได้ครับ นี่ ขวดนี้ก็เท่าไหร่นี่1 ลิตรนะครับนี่1 ลิตรนะฮะ นี่1 ลิตร เดี๋ยวกรอกดูจะได้กี่ลิตรนะกี่ขวด มีขวดเล็กด้วย ไม่ค่อยมีขวดโอ้แต่ได้เยอะนะฮะดูครับ ได้เยอะมากนะฮะ เยอะ เข้มข้นมาก ถ้า ใครอยากจะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะฮะ ก็ทำตามนี้นะฮะ คลิปที่เมื่อวานนะฮะที่วิธีทำนะครับ ทำแบบง่ายๆฮะประหยัดประหยัดนะ ทำใช้เองได้ครับ ของพวกนี้เราต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วฮะ ต้อง ของใช้ในชีวิตประจำวันครับ จานต้องล้างทุกวันอยู่แล้วฮะ กินข้าวแล้วก็ต้องล้างจานนะ ใช้ทุกวันครับ น้ำยาล้างจานนี่ เป็น ของใช้ในชีวิตประจำวันของเราฮะ ข้นไม่ข้นฮะ บางทีถ้าเราทำขายนะ จะไม่เข้มข้นขนาดนี้นะฮะ ก็จะ ส่วนผสมเขา จะเติมน้ำให้เยอะเลย แต่นี่เข้มข้นมากฮะใช้แค่นิดเดียวครับใช้แค่นิดเดียวฮะ เอาแค่นี้ฮะแค่นิดเดียวฮะเนี่ย แล้วไปผสมน้ำฮะผสมน้ำ ล้างจานได้สบายฮะดูฟองดิครับ ดูฟองฮะ ปลอดภัยฮะไม่อันตรายฮะ สบายมาก เนี่ย สุดยอดมากครับ ทำใช้เองได้นะฮะลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านครับ นี่ครับ กรอกใส่ขวดหมดแล้วฮะ เดี๋ยวดูได้กี่ลิตรฮะ อันนี้ขวดละ1 ลิตรนะครับ1 ลิตร2 ลิตร3 ลิตร4 ลิตร5 ลิตร อันนี้2 ลิตรนะฮะ5 ลิตร6 ลิตร7 ลิตร 7 ลิตร อันนี้มีถึงลิตรนี่2 ขวดรวมกันก็เป็น1 ลิตรนะฮะ7 ลิตร8 ลิตร ได้ทั้งหมด8 ลิตรนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 ลิตรนะฮะ ทำวันนี้ น้ำยาล้างจาน8 ลิตร ก็เยอะนะฮะ ทำเองได้ฮะ สูตรประหยัดฮะน้ำยาล้างจาน เดี๋ยวไปให้น้องอาร์มขวดหนึ่งฮะ ไว้ล้างจานในห้อง เดี๋ยววันนี้ไปหาน้องอาร์มครับวันนี้ ทำเองได้ครับน้ำยาล้างจานสูตรประหยัดนะ ทำเองง่ายๆฮะ